สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบครับ นี่พามาเบิ่งการทำงานของโกเบครับ โกเบรุ่น เอส เค สองร้อย รุ่นนิยมครับ รุ่นฮิต ก็จนที่แล้วนะครับของของจะมีเวลามาถ่ายครับพูดคันหนึ่งอันนั้นโกมุสุครับโกมุสุ พี ซี สองร้อย แอร์ว่ามีครับ โหลดเป็นโหลดครับขั้นบนสุดยอดเลย โซตกมือละสองเทียครับ ไปเรียนเล่นต้มครับเล่นต้มพุทธน่าจะพุทธฮอดพี่แหละ
ม่วนตรงเป็นน้ำ
นี่ครับเขตเขตหมอเขาเนี่ย ทึ่งพระทึ่งผู้ถอครับมานั่งเบิ่งแม่โค
ธรรมดา
มื้อเช้ามื้อเช้าเอ้ยมื้อวานมื้อวานสายให้ให้เราเด็กแตกเลยให้ให้เราเด็กตัวเดิน โอ้คนขับแห้งครับแห้งกระโดดผมว่าเนี่ย
ไม่ว่าชื่อเสียงก็มาก่อน
นี่ ขั้นพุ่นครับขั้นพุ่นนี่โหลดประคักเลยครับโกเบขั้นบน โตแล้วควันดำครับ อันนี้นี่เงียบด้วยครับเนี่ย ต้องใช้แต่งปั๊มมาไหม ป้าสารักรวมบักคักเลยวะ
กดดันช่วงกดดัน คนหลายว่ะ
<laughs> จันอยู่ว่าอยู่ช่วงกดดันครับคนนั่งเบิ่งหลายโพด เฮ้ยพลงทางไหนวะ โอ้อันตรายเลยครับนี่มีสิทธิ์จมได้ครับคันยางมาทางผีคิดว่า
บ่รอด
น้ำมาจมบ่ โอ้เพิ่นโอ้เพิ่นนี่นี่เพิ่นขึ้นทางนี่ เพิ่นขึ้นมาทางผีเลย
มันสิห้อยนะห้อยไตมา
เออ
ไก่ลงเลยพวกนี้จมเต็ม
โอ้ขี้ตมจูด่าเลยครับนี่ขึ้นมา งามงามครับแมคโครตัวนี้โคเบตัวนี้สวยครับ เอเคสองร้อยนี่บอกจานเดียวจะขั้นนะครับสิเอารถดำให้ดอก เอาปะ
ไม่ได้รถไถก่อน
วะ <laughs> โอ้ ดินสมองล้วนๆเลยครับนะ เมื่อครับขีดตมเต็มด่าอยู่สงสัยตูดมาหอดพี่ละ
พูดอะไร
ข้างบนก็เคลียร์ดินครับเคลียร์ล้อสากกำหนดมืออื่นครับ อยู่นี่ก็เฮ็ดได้เป็นอาทิตย์แล้วครับนี่บ่มีเวลามาถ่ายเที่ยครับ ขนาดอยู่ใกล้ๆบ้านเจ้าของ อยู่ใกล้ๆเรือนเจ้าของครับแหม อ๋อเสียงหมุนกีรวมไหม ทางลงก็เลยเทียไหมกึกกักกึกกักอยู่
มันรวมเลย
แม่น ป้าคือสายลงแห้งแท้ เสียงนิ่มอยู่ครับโหลดบ่บ่โหลดปานใด อ๋อขาก็งัวลิ้นขาก็งัวลิ้นดินบัดนี้ คนขับบ่นิ่งว่ะเนาะ ดินสมองอยู่แต่ว่าแก่นว่ะ เอาเพิ่นเอาตอไม้ออกป่ะ เอาตอเสียวครับต้นเสียวครับตัดเมื่อวานเนี่ย ครับเป็นเทียทางครับเป็นเทียทางลงไปเนี่ยเป็นทางหมองทางยางครับ โอ้มันอยู่ใต้ท่อในตัวอันไหม พวกไม่ไหม คุณครับขั้นผลโหลดแห้งครับ โอ้โซเฟอร์พ่อกบตัวไงเลย สัมพ่อเพิ่นจอดเอ้ยบ่จะใครบอกจันอยู่ลงไปคุบซะ โอ้ โอ้โหลดโหลดครับโหลดโหลดด้วยกัน โอ้เมืองแขก ข้านนี่ต่ำเลยข้านต่ำจริงเลย อ่ะเดี๋ยวติดตามมันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ